รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โน่หมูวะ
เฮ้ย thank you
เรื่องเมื่อกี้กูขอโทษนะเว้ย
ไม่เป็นอะไร มันก็แค่เกมปะวะ
ถึงมึงไม่คิดอะไร แต่กูคิดนะเว้ย
ไกลแค่ไหนที่แปลว่ารักทฤษฎีต้องอ่านเล่มไหนคิดถึงกันคือรักหรือเปล่าฝันถึงเธอคือรักใช่ไหม
ฟังเพลงไหนก็เป็นของเธอมองทางไหนก็เจอหน้าเธอจ้องตาเธอได้แค่ไม่นานนี่คืออาการรักหรือเปล่า
จะหาคำตอบจากไหน รักษา theory ไหน ไม่รู้ทำไม ยิ่งค้นยิ่งไม่เข้าใจ อาการที่ฉันเป็นกับเธอ ทุกอย่างที่ฉันทำให้เธอ คิดถึงแทบตายเมื่อไม่ได้เจออยากขอแค่มีเธอขอแค่มีเธอก็พอ ทนไม่ไหว ถ้าเราข้าม friend zone ไปเราจะไม่มีวันย้อนกลับ มา ตลอดไป อยากรู้เธอคิดเหมือนกันหรือเปล่าเธอคิดเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่เป็นมึงอะ
กูนอนนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วจำไม่ได้เหรอ
กูก็นอนนี่ กูฝันเหรอวะ ผีปอบแม่งฆ่ากูตอนหลับ
แบบเนี้ยแถวบ้านกูเรียกว่าไหลตายว่ะ
ไอโอมมึงไม่ได้ที่ค่ายฟาร์มเนี่ย กูเห็นเมื่อกี้มึงยิ้มนะ
ใครใช้ให้มันนอนไม่เก็บป้ายอ่ะ
ปอบมันดุด้วย
เป็นไง ไหนบอกพละเกรดสี่อะ
กูขอพัก5 นาทีดี
ไหนดูมือหน่อยดิ เหลืออีกนิดเดียวอ่ะ เดี๋ยวกูทำเอง
เฮ้ยกูไหว
เออนะ เก็บมือมึงไว้เล่นดนตรีเถอะ
เสร็จกันยัง
ใกล้แล้วอ่ะ แล้วมึงอ่ะ
เสร็จละ คนอื่นเขาเล่นน้ำกันอยู่
ก็เล่นน้ำกันเหรอ
เฮ้ย กูโคตรอยากโดดน้ำเลยไปกัน
เสร็จกันนานยังวะ
ก็ น่าเสร็จกันแล้วอะ แต่กี้เพื่อนมาด้วย แต่มันน่าจะไปเล่นน้ำกันหมดละ
เฮ้ยอยากโดดน้ำว่ะเชี่ยไปโดดน้ำกัน ไปปะ
เออ
ไปเล่นน้ำกัน ว้าย เฮ้ยผิดทาง เฮ้ย
มึงชอบอะไรในตัวโน่วะ
มึงง้อกูเลยนะ
มึงโกรธอะไรกู
อย่าให้กูต้องย้ำนะเรื่องเอิ้นอ่ะ กูจำได้ทุกคำ
มึงได้ยินอยู่แค่นั้นอ่ะ มึงจะไปรู้อะไร มึงไม่ไว้ใจกูเหรอ
ถ้าไม่ไว้ใจกูคงไม่มาอยู่ตรงนี้หรอก ไอ้คนไม่ไว้ใจอ่ะ มันต้องหลบหน้า อธิบายอะไรก็ไม่ฟัง เอาแต่หึงลูกเดียว เหมือนใครแถวนี้เปล่า ตกลงไอเอิญจูบมึงปะมันจูบมึงเหมือนที่กูจูบมึงปะ
มันไม่เรียกว่าจูบได้ปะวะมันก็แค่เกมอ่ะ
แล้วเป็นไงชอบปะล่ะ
เออกูชอบไอเอิญแต่เพื่อน
แต่กูรักมึงมากกว่านั้นเยอะ
ไอ้โน่กูเกือบตายเมื่อกี้มึงแสบนักนะทำกูเป็นบ้าได้ขนาดเนี้ยเดี๋ยวกูต้องเอาคืนมึงบ้างแหละ
โอ้คืนอะไรเนาะ
มันอยู่ในค่ายนะเว้ย ไม่ได้
ก็เพราะมันอยู่ในค่ายไงกูเลยต้องทำตามกฎ
เฮ้ยเชี่ยมึงเป็นปอบเหรอ
กูไม่เคยคิดจะฆ่ามึงเลยแต่มึงกวนตีนอะตอนมึงบอกชอบไอเอิญนะกูเกือบตายตอนนี้กูฆ่ามึงบ้างกูผิดตรงไหน
ไอ้ปุณมึงโดนกู
หายกันนะครับ
ไอ้โน่ มึงโดนปอบแดกเหรอ
เออ
เซ็ง มึงโดนได้ไงเนี่ยตอนไหน แม่งเอ้ย เชี่ยไอ้โน่ กูจับไปโอมมันมาให้แล้วนะเว้ย ดูของมันก่อน จบ
แม่ง
จบเลย
ก็กูบอกพวกมึงแล้วไงกูไม่ใช่ปอบ เป็นไรเป็นเป็ด ทำไมของมึงแม่งมีแต่ลายเซ็นผู้หญิงวะของกูแม่งมีแต่พวกมึงเนี่ย
ก็แน่นอนเหรอครับ ผมรอครับ
เออ
ไม่หัดขา
กีดฉาดิ
อิจฉาเงี้ย
มาได้หรือเปล่า
ได้ผู้ชายไงทำไม
ได้เหมือนกัน
โน่ ว่างไหม
ว้าว ฮะ
เออ ทำไมช่วงนี้เราไม่เห็นโน่คุยกับยูเลยอะ ปกติก็ สนิทกันจะตาย